สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง D ทู เค ออกไปดู Channel ครับผม ครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะปามาปักเบ็ดนะครับผม เหยื่อวันนี้เป็น ลูกปลาหมอนะครับ แปดสะเด็ดนะครับผม วันนี้จะใส่ในน้ำเหมืองนะครับ ครับเส้นนี้นะครับผม นะเส้นนี้ตัวนะครับผม มาหากันนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแมลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มืดฝนนะครับผม ช่วงนี้น้ำก็เริ่มแห้งติ๊กๆแล้วนะครับผม ตีบางตีก็เกี่ยวเข้าละบางตีก็ยังไม่ได้เกี่ยวเตือนนี่ยังไม่ได้เกี่ยวเตือนนะครับ ตั้งหลังเพก็ เกี่ยวแล้วนะครับ อันขาวๆปูนี่ นกนะครับท่านผู้ชมครับนกยางดู นกเยอะแยะเลยนะครับ ถือว่า แถวๆนี้สมบูรณ์เลยนะครับเนาะเพราะว่ามีนก มากินนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมขอปักเบ็ดไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่บะมดนะครับท่านผู้ชมครับ เบ็ดประมาณสี่สิบหลังนะครับใส่เรือ สองหลังนะครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับมาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ มีอากาศแล้วนะครับผมผมเดินปิ้งมานะครับ ดูเหมือน ป่าจะติดนะครับ เป็นป่ายังเอ้ยโอ้เป็นป่าช่อนนะครับ เดี๋ยว ขึ้นมาก่อน เนี่ยครับผม มาละตัวแรก มามันมันมันมาครับท่านผู้ชมครับ เดินปิกมานะครับ ใส่ แล้วแล้วนะครับผมติดหนึ่งตัวแล้วนะครับผม มันมันไปละหนึ่งแต้มนะครับบะแห้วแล้วนะครับผม เดินมาหลังนี้ เดินปิ้งมานะครับ หลังนี้มีอากาศแล้วนะครับผมดู เป็นป่านะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหโอ้โห อยู่ก็อยู่ก็ อยู่ก็อยู่ก็ อยู่ก็ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยได้นิ่มตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองนะครับผม นี่ มันมา สองตัวแล้วนะครับ ใน อยู่ในนี้นะครับ สองตัวสองแต้มแล้วนะครับมันมัน หลังนี้มีอากาศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมดึงขึ้นมาก่อน อยู่ก็อยู่ก็ ดูดู อยู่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  อยู่ เดี๋ยวกันนะครับ ดึงขึ้นมา นะครับ ท่านผู้ชมครับสามตัวแล้วนะครับผม อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ แรงแล้วนะครับผมโอ้สามแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมเดินปิกมานะครับนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับผม หลังนี้มีอากาศแล้วนะครับผม นะครับท่านผู้ชมครับ ดึงขึ้นมาก่อน ตัวที่สี่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับไส้ก็ มองงามอยู่นะครับผม ถือว่าหมานเลยนะครับผม หมายนี้นะครับ สองหลังที่เหลือนี่เดี๋ยวผมก็ จะไล่ใส่ให้มันหมดเห็นนะครับเนาะ เซาะใส่ตะมู ช่องว่างแถวๆนี้นะครับผม ท่านผู้ชมครับมาดูหลังนี้นะครับ โอ้โหติดก่อนนะครับผม เดินมาก่อน เออบัตติสกรรมนะครับ อันนี้มันไปหวันขี้ยาขี้โคคนเดียวนะครับป๋านะ หลังนี้ ครับท่านผู้ชมครับ ไปใส่พริกมาแล้วนะครับผม สรุปได้อยู่ สี่ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ พริกมานี่นะครับเนาะ ก็ถือว่า มาเลยนะครับขา ที่ใส่เบ็ดแล้วก็เดินกลับนี่นะเดินปิกนี่นะครับผม สี่ตัวสี่แต้มนะครับ นะครับ สี่แต้ม ครับเดี๋ยว รอมืดแหมสักหน่อยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยว เฮาก้อยไป ใจเบ็ดไปกันแหมกัมนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแมลงนะครับ ครับทั้งเพก็เกี่ยวเข้าแล้วนะครับผม ตะวันก็ตกดินละ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปใจเบ็ดด้วยกันเลยนะครับเนาะ หลังนี้เป็นไงครับ หลังแรกนี่เยย ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับผมไป ไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ พอมาลุ้นดูนะครับเนาะว่า จะได้กี่ตัวนะครับ หลังนี้ก็เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม นี่ ไป ดูหลังทางหน้าปุ่นต่อนะครับ นี่นะครับ หลังนี้มีอาการแล้วนะครับผม นะครับเป็นปลาช่อนนะครับท่านผู้ชมครับ มาละคำนี้นะครับผม ตัวแรก มันมาเลยครับผม ป่ะเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ พอดีผมปักกล้องไปได้นะครับดิน ดินมันแข็งขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูหลังนี้นะฮะหลังนี้ เหมือนป่าจะติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับดู ตั้งหลุมมันนะครับ ดึงขึ้นมา โอ้ ปลาช่อนนะครับ ดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ได้เห็นตัวแล้วนะครับผม ตัวที่สองผม มันกล้องมันปักบอกเขาได้นะครับท่านผู้ชมครับ มัน ไซส์ก็จะงามอยู่นะครับ ดินมันแข็งขนาดเลยนะครับปักกล้องยาก สองแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไปไป ดูหลังตั้งหน้าต่อนะครับผม หลังนี้นะครับ หลังนี้ มีอากาศอย่างแล้วนะครับผม สวยงามอยู่นะครับ ดึงขึ้นมา โอ้งู งูอย่างนี้ มันใส่กันนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่ผ่านหน้าออกไปแล้วนะครับ ตัวที่สามนะครับ ผมใส่ในกระชังก่อนนะครับ เออน่าจะลืนเบ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอปลดปลาเอาก่อนนะครับผม ไม่มีหางงูอะ ไปแล้วกัน หลังนี้มีอากาศเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห กันเบ็ด ปล่อยกันเบ็ดเปียกนะครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ดึงขึ้นมา เห็นไหมครับได้ตัวแล้วครับผม ตัวที่สี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ สี่แต้มนะครับ ลืมเบ็ดก่อนนี่ พอก่อน อืม ไม่แน่ใจว่าจะลืมเบ็ดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อนะครับผม ผมจะให้หลังตี้มันติดนะครับเนาะเพิ่มเป็นการเสียเวลานะครับ หลังนี้มีอากาศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ป่ายังติดอยู่นะครับผม ดึงไป นะครับ โอ้คุณครับโอ้โห ปลาช่อนนะครับผม โอ้ติดขี้ง่ายละ เดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับ ติดขี้ยะเดี๋ยวก่อน โอ้จะรุดกันนี่ รุดก่อน เดี๋ยวกันนะครับผมกำปลาขึ้นมาก่อน ติดขี้ยานะครับท่านผู้ชม ก็ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา นะครับ จะเห็นตัวแล้วนะครับผม ใส่ในกระชังก่อน นะครับ โอ้มันมาเลยนะครับรอบนี้ โอ้ปลาลุดนะครับ นี่ ได้ ห้าตัวห้าแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไปเอาไปลุ้นต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ปิ๊กมาแล้วนะครับผม ใช้รอบแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับสรุปอุ้ย ปลา ห้าตัวนะครับ <laughs> ในห้าแต้ม นะครับ รวมกับ ที่ เอ่อ ตะเจ้าเนาะ เป็นเก้าตัวแล้วนะครับผมเก้าแต้มละ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ เบ็ดประมาณสี่สิบหลังเนาะ อุ้ย นะครับท่านผู้ชมครับ เออถือว่าพอได้กินเลยนะครับเนี่ย เนาะ ใส่ หมอกงามหมอกงามอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ แหมรอบนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับบ่นอนนะครับ เพราะว่า ติดธุระอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผม มีธุระอยู่นะครับ นะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอรุ่นรอบสุดท้ายนะครับเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดด้วยกันเลยนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บเบ็ดกันเลยนะครับผม มาดูรอบนี้นะครับว่าปลาจะติดก่อนนะครับผม จะได้เพิ่มแหมกี่ตัวนะครับ ไป ไปดูด้วยกันเลยครับไป ท่านผู้ชมครับดูหลังนี้นะครับ เออหลังนี้ ปลาติดนะครับผม แต่ตายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะ น่าจะลื่นเบ็ดน่าจะติดมือลงไปนะครับ ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับผม รอบที่สองนะครับตัวแรก ป่ะเดี๋ยวเราไป ดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ป่าติดแล้วนะครับผม โอ้กล้องดู กล้องอันนี้ บัวลอยนะครับนะครับ ได้มาแหมแต้มแล้วนะครับผม นะครับ ตัวที่สองนะครับผมมันๆเลยนะครับไป ไปรุ่นต่อครับผม ดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ ปลาติดแล้วนะครับผม ดึงขึ้นมานะครับผมโอ้มันๆได้แหมถ่วงแล้วนะครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไปเก็บเบ็ดปิ๊กมาแล้วนะครับผมสรุป รอบที่สองนะครับ ได้ สามตัวนะครับผม รวมแล้วก็หมายนี้ได้สิบสองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ รอบที่ไปใส่ แล้วก็ปิกมา แล้วปิกมาได้ ได้สี่ตัวเนาะ แล้วรอบแรกได้ห้าตัว รอบ สุดท้ายรอบนี้นะครับ ที่ไปเก็บเบ็ดนะครับเนาะ ได้สามตัวนะครับ ถือว่า พอได้กินเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หมานได้หมานอยู่นะครับเนี่ย สิบสองตัวนะครับหนึ่งโหลพอดีนะครับ อ่ะก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปที่ว่าเสาว่าหากินไซเบนนี่อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยโอ้ยสดละ <laughs> อ่ะ พบกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม